มีใครเคยสงสัยป่ะว่าทำไมกล้วยทอดต้องหั่นเป็นแผ่นๆด้วย ทำไมไม่หั่นเหมือนมันเหมือนเผือกบ้างอะทุกคน นี่ก็ขี้สงสัยเหลือเกิน งั้นก็ลองทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เบลใช้แป้งกล้วยทอดสำเร็จรูปนะ เป็นของกรอบทิพย์ แล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้ไง มีมะพร้าวแห้งกับงาขาวมาให้ด้วยจ้า เราก็แค่ฉีกซองเทแป้งลงไป เทมะพร้าวแห้งลงไป และก็ตามด้วยงาขาว หลังจากนั้นผสมน้ำโคเลโคเลให้เข้ากัน พักไว้ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างรอแป้งให้ได้ที่เราก็ไปหั่นกล้วยรอกันค่ะ และแน่นอนเราจะไม่ฝานแบบบางๆแบบปกตินะ เราจะหั่นให้เป็นสี่ส่วนง่ายๆเลยทุกคน แบบนี้ นี่เลย ง่ายที่สุด พอแป้งได้ที่แล้วก็คลุกค่ะ ความพิเศษตรงนี้อีกหนึ่งอย่างอยากจะแนะนำให้ลองใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยทุกคน มันก็จะได้ความแบบกรุบกรับกรุบกรับเพิ่มขึ้นไปอีกอะตั้งน้ำมันให้ร้อนทอดด้วยไฟกลางนะคะ ก็หย่อนหย่อนหย่อนลงไปเลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วแป้งสูตรนี้เขาบอกว่าไม่กระด้างแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วย เป็นแป้งทอดกล้วยที่ทอดเผือกทอดมันทอดฟักทองได้หมดเลยค่ะ เราก็ไม่คิดว่าจะทำกล้วยทอดได้กรอบขนาดนี้อะเดี๋ยวเบลจะเคี้ยวให้ฟังค่ะ ว่ามันกรอบจริงๆนะ แล้วมันก็ไม่อมน้ำมันจริงๆอะเออ อันนี้คือประทับใจมากๆ ปกติพอทอดทิ้งไว้สักพักอะเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวไว้ทุกคน แต่อันเนี้ย อืม เป็นไง กรอบมาก กรอบนานถึง เจ็ด ชั่วโมงด้วยนะ ต้องลองแล้วป่ะ อันนี้คือของดีที่อยากบอกต่อจริงๆค่ะ มันอร่อย กรอบทิพย์แป้งกล้วยทอดสำเร็จรูป เดี๋ยวเบลแปะพิกัดไว้ให้นะ ลองดู